คุณแม่คะ บริษัทที่เนี่ยเขาไม่ได้คัดหน้าตาแม่บ้านเหรอคะ ดูสภาพหน้าตาแล้วมันนอกมันนอกนี่อินเตอร์เลยอะค่ะคุณแม่
แม่บ้านที่นี่นะ so bad
ใช่ค่ะคุณแม่ bad look bad service
คุณเรียกฉันหรือเปล่าคะ
อ๋อ เปล่า เมื่อกี้ฉันกับคุณแม่อะชมว่าแม่บ้านที่เนี่ยมารยาทดีแล้วก็นิสัยดีนะจ๊ะ
ค่ะ
ไม่ว่าพวกคุณจะเก่งสักแค่ไหน แต่ถ้าการกระทำกิริยาพวกคุณมันต่ำ พวกคุณก็ต่ำอยู่ดีแหละครับ
นี่แกมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันกับลูกสาวแบบเนี้ยรปภรปภคะช่วยลากตัวไอ้นี่มันออกไปหน่อยค่ะ
ทางบริษัทเราต้องขอโทษจริงๆนะคะพอดีว่าท่านประธานติดธุระที่ต่างประเทศนะคะอีก3 สัปดาห์เลยกว่าจะกลับ
อีก3 สัปดาห์เลยเหรอคะคุณมิ้น
ถ้าจะให้พวกฉันรอถึง3 สัปดาห์ขนาดนั้นอ่ะ พวกฉันรอไม่ได้หรอกนะ พอดีว่าบริษัทของฉันจะต้องรีบปิดออเดอร์ของลูกค้าให้ทันไตรมาสนี้ด้วยค่ะ
ถ้าคุณสมศักดิ์ไม่สะดวกมาคุยพอจะหาตัวแทนมาคุยก่อนได้ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณมิ้น พอจะมีวิธีไหนที่ช่วยพวกเราได้ไหมคะ
นะคะคุณมิ้น help me please
เออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมิ้นจะลองโทรถามท่านประธานให้นะคะ รอสักครู่นะคะ
ค่ะ ทำยังไงดีคะคุณแม่ ถ้าเราไม่ได้ดีลกับบริษัทเนี้ย ก็ไม่มีบริษัทไหนที่จะมากอบกู้สถานการณ์ของบริษัทของเราตอนนี้ได้นะคะ
คำดาวใจเย็นนะคะคุณลูกสาวของแม่ คุณมิ้นอ่ะต้องช่วยเราได้แน่ๆเลยจ้า
สาธุขอให้คุณมิ้นอ่ะช่วยเราได้ทีเถิด บริษัทของเราอ่ะจะได้มียอดสั่งซื้อของคุณสมศักดิ์แล้วจะได้เอาเงินอ่ะมาหมุนเวียนใช้ในบริษัทของเราบ้าง
จะว่าไปประธานสมศักดิ์นี่ก็เล่นแง่เนาะลีลากับบริษัทเราเหลือเกิน จะตอบรับก็ไม่ตอบรับจะปฏิเสธก็ไม่ปฏิเสธ annoying น่ารำคาญเหลือเกิน
จริงด้วยค่ะคุณแม่ เดี๋ยวรอให้เซ็นสัญญาซื้อสินค้าที่บริษัทของเราก่อนเถอะ I guess back
ตอนนี้เราต้องพึ่งมันก่อนพูดดีทำดีกับมันก่อนนะลูก
โอเค mom
ท่านประธานแจ้งว่าเดี๋ยวจะให้คนมาคุยด้วยค่ะแต่ว่าคุณกิฟกับคุณหยกต้องรอสักพักใหญ่ๆก่อนไม่ทราบว่าสะดวกไหมคะ
อ๋อ ได้ค่ะ no problem
ให้พวกเรารอจนถึงค่ำๆเราก็รอได้ค่ะ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอเชิญคุณหยกกับคุณทิพย์ที่ห้องรับแขกก่อนเลยนะคะเดี๋ยวจะให้แม่บ้านนำอาหารมาเสิร์ฟค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะคะ เชิญค่ะ
อาหารว่างมาแล้วค่ะ
คุณแม่คะ บริษัทที่เนี่ยเขาไม่ได้คัดหน้าตาแม่บ้านเหรอคะ ดูสภาพหน้าตาแล้วมันนอกมันนอกไม่อินเตอร์เลยอะค่ะคุณแม่
เขาคงประหยัดงบนะลูก จ้างเด็กบ้านนอกอ่ะค่าแรงมันถูกแล้วก็ไม่เรื่องมากด้วย
จริงด้วยค่ะคุณแม่ แล้วดูอาหารสิคะ low class มากเลยค่ะ
ถ้า พวกคุณอยากได้อะไรเพิ่มเติมแจ้งฉันได้เลยนะคะ
ฉันอยากได้สปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วก็น้ำส้มที่คั้นสดๆอ่ะ มีไหมล่ะ
คือ
โธ่ลูกทิพย์นี่มันบริษัทนะไม่ใช่ร้านอาหารจะมีอาหารที่ลูกอยากทานได้ยังไงล่ะ
โอ๊ย หนูก็ลืมไปนะคะคุณแม่ ถ้าอย่างนั้นฉันเอา two lemon tree แล้วกันนะ
รับเป็นชามะนาว2แก้วนะคะ
ก็ฟังรู้เรื่องนี่จะถามซ้ำซากทำไมก็ไม่รู้
งั้นรอสักครู่นะคะ
แม่บ้านที่นี่นะ so bad
ใช่ค่ะคุณแม่ bad look bad service ห่วยแตกมากเลยค่ะ
คุณเรียกฉันหรือเปล่าคะ
อ๋อ เปล่า เมื่อกี้ฉันกับคุณแม่ชมว่าแม่บ้านที่เนี่ยมารยาทดีแล้วก็นิสัยดีนะจ๊ะ
ค่ะ
แม่บ้านที่นี่นี่โง่ดีนะคะคุณแม่ ขนาดเราด่ามันขนาดเนี้ยมันยังไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละลูกทิพย์พวกการศึกษาน้อยอ่ะเกิดมาเพื่อใช้แรงงาน มันจะเอาสมองส่วนไหนมาฟังภาษาอังกฤษเรารู้เรื่องไม่เหมือนลูกแม่ทั้งสวยทั้งรวยทั้งฉลาด
คุณแม่ก็พูดเกินไปค่ะ หนู is awkward หมดแล้วค่ะคุณแม่เขินเขินอะ
แม่ก็พูดไปตามความจริง <laughs> My daughter is the best
คุณแม่ใส่นี่ดีกว่า
เออทิพย์แม่ได้ข่าวว่าคุณสมศักดิ์อ่ะเขามีลูกชายด้วยนะ เราอ่ะต้องหาทางไปรู้จักเขาบ้างนะเผื่อจะได้ปองดองกันไง
กูสไอเดียมากเลยค่ะคุณแม่ ถ้าหนูมีสามีที่รวยกว่าหนู เขาก็จะสามารถ support บริษัทของเราได้ perfect ที่สุดเลยค่ะคุณแม่
ลูกสาวแม่ทั้งสวยทั้งเก่งแบบเนี้ยเราจะเรียกค่าสินสอดเท่าไหร่ดีนะ
เอ้ยคุณแม่คะดูใหญ่แม่บ้านสิคะแบดเมดขยันจริงๆเลยอะค่ะ
คุณพูดว่าอะไรเหรอคะ
เปล่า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 ฉันบอกว่าเธออะขยันดีเนาะ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยค่ะ
สนุกดีนะคะคุณแม่ ที่มันฟังเราสปีกอังกฤษไม่ออกอะค่ะแบบนี้ก็มันปากเราสิคะ
ว่ามันไปเลยจ้ะลูกทิพย์มันไม่รู้เรื่องหรอก
อ้าวไม่อยู่นี่นี่เอง
อ้าวฟุกมาเร็วจังเลยค่ะ
นี่ผมซื้อขนมมาฝากคุณด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ โหแฟนใครน่ารักที่สุดในโลกเลยเนี่ย
อุ๊ยยายแม่บ้านนี่แฟนแกเหรอ
เออใช่ค่ะนี่ฟุกแฟนฉันเองค่ะ
อุ๊ย คุณแม่ค่ะช่างเหมาะสมกันจริงๆเลยอะค่ะ Like a ghost and a lantern carving ค่ะคุณแม่ ดูจากสภาพแล้ว Pull and Pull perfect match มากเลยค่ะคุณแม่
เออ ที่คุณพูดนี่แปลว่าอะไรเหรอคะ
อ๋อ ลูกสาวฉันชมน่ะว่าคู่เธออ่ะเหมาะสมยังกะกิ่งทองใบหยก
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะคะ ฟุกดูสิเขาชมเราด้วย
จะชมจะชม โอ้ยคุณแม่น่าทำของเก่งแล้วอะ
จะชมอะไรมันต่อดีลูก
Let live keep a low life among
Excuse me, the person who are mutant copper is both of you because you were and you man. You are not better than other.
คุณแม่คะมันพูดว่าอะไรคะ นี่แกฟังที่พวกฉันพูดรู้เรื่องด้วยเหรอ
นั่นสิลูกแถมมันยังด่าภาษาอังกฤษกลับมาอีก
ทำไมผมจะว่าคุณไม่ได้ล่ะครับ ในเมื่อคุณกับผมก็เป็นคนเหมือนกัน คุณอย่าคิดนะครับ ว่าคุณเก่งและจะอยู่เหนือผู้อื่น ไม่ว่าพวกคุณจะเก่งสักแค่ไหน แต่ถ้าการกระทำกิริยาพวกคุณมันต่ำ พวกคุณก็ต่ำอยู่ดีแหละครับ
นี่แกมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันกับลูกสาวแบบเนี้ย
ใช่ค่ะคุณแม่ แกอยากลองดีกับฉันใช่ไหม ได้
พวกคุณจะทำอะไรผมล่ะครับ ผมแนะนำให้คุณคิดดูดีๆนะครับ
ทำไม ทำไมฉันจะทำอะไรแกไม่ได้ แกมันวิเศษวิโสมาจากไหนฮะ
แม่ว่าเรียกรปภมาลากคอมันออกไปดีกว่ายายทิพย์
คุณแน่ใจนะครับว่าคุณอยากจะให้ผมออกไปจากที่นี่
ก็ใช่นะสิ คนที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงแบบแก มันสมควรแล้วที่จะออกไปจากที่นี่รปภรปภคะช่วยลากตัวไอ้นี่มันออกไปหน่อยค่ะ
พอแล้วล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นเรื่องที่คุณพ่อตามผมมาให้คุยเรื่องสัญญาเนี่ยก็คงไม่ต้องแล้วนะครับ
นี่ แกอย่าบอกนะว่าแกเป็นลูกชายคุณสมศักดิ์อ่ะ
คุณเป็นลูกชายของคุณสมศักดิ์เหรอคะ แล้วทำไมคุณไม่
คุณพ่อท่านไม่ว่าง ตัวผมเองก็ติดธุระ แต่ผมเห็นว่าดีลนี้สำคัญกับพวกคุณมาก ผมก็เลยรีบกลับมา แต่พอได้มาเห็นสันดานต่ำๆของพวกคุณแล้ว ผมว่าคงไม่ต้องเซ็นแล้วนะครับ
เออ พวกเราขอโทษนะคะ มันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดนะคะ
ใช่ค่ะ คือจะให้พวกเราทำอะไร พวกเราก็ยอมนะคะ
ผมจะบอกอะไรให้นะครับ ภาษาเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร ไม่ใช่เครื่องมือที่คุณจะใช้มาดูถูกคนอื่น เพราะมันจะทำให้คุณนั่นแหละที่ดูต่ำ พวกคุณกลับไปได้แล้วครับ ไม่อย่างนั้นผมจะเรียกรปภมาลากพวกคุณออกไป
คุณแม่จะเอาไงดีคะเนี่ย
จะเอายังไงล่ะก็ไปสิเขาด่าขนาดนี้แล้ว
อะไรก็ไม่รู้อะเซ็นสัญญาก็ไม่ได้เซ็นเนี่ยคุณแม่
โอ๊ยพวกแกคนเดียวแหละ
คุณแม่เนี่ยค่ะ
ใช้คำอังกฤษคำ
เป็นไงละไมายผมบอกให้ไปกับผม คุณก็ไม่ยอมไป
ก็ใครจะรู้ล่ะคะ ฉันเห็นว่าแม่บ้านลา ฉันอยู่ว่างๆ ก็เลยอยากมาช่วยบริษัทของคุณ ใครจะรู้ว่าจะเป็นแบบนี้อะ
ไม่เป็นไรนะ คุณไม่ต้องไปใส่ใจคำพูดของคนประเภทนี้หรอก ดีแต่พูดจาดูถูกคนอื่น ทั้งที่ตัวเองก็จิตใจสกปรกสิ้นดี